นอนคืนที่สองผ่านพ้นไปนะคะ เข้านอนเที่ยงคืน ครึ่ง ตื่นมาตีสามครึ่ง แล้วก็นอนไม่หลับจนตอนนี้ กี่โมงแล้วเอ่ย หกโมงเช้าแล้วนะคะ คือห้องนี้จะไม่ไม่ใหญ่มากนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าต่างทรงกลม แค่นี้ก็จะรู้สึกอึดอัดหน่อย ไม่มีระเบียง โรงแรมกักตัวบางที่จะมีระเบียง ก็จะโล่งสบาย ก็จะมีเปิดออกรับอากาศข้างนอกบ้างนะคะ วิวข้างนอกจากห้องจะเป็นลานจอดรถ ตอนที่มาถึงอะค่ะ รถบัสจะจอดส่ง จะจอดเอาอ่าคนลงตรงนี้สำหรับเที่ยวบินของเราที่มาจากอังกฤษ ที จี ลืม ลืมไฟ <laughs> ที จี หนึ่งเก้าศูนย์หรือเปล่า ที จี เก้าหนึ่งเจ็ด ลืมนะคะ ที จี เก้าหนึ่งเจ็ด อ่า รู้สึกว่าจะมาพักที่นี่จะใช้รถบัสมาประมาณสี่คันด้วยกันนะคะ จำนวนคนไม่แน่ใจแต่น่าจะมากกว่าสองร้อยคน อ่า โรงแรมที่เราอยู่เป็น Grace Hotel อยู่แถวนานาซอยสาม อ่า ตรงนู้นเป็น Novotel ก็จะกลับไปนอนต่ออีกสักสองชั่วโมง แล้วก็คาดว่าอาหารเช้าจะมาประมาณแปดโมงเช้า เดี๋ยวยังไงจะมารีวิวให้ดูอีกทีนะคะว่ากักตัวสิบสี่วันทำอะไรบ้าง ตอนนี้แปดโมงเช้า กินกาแฟ กาแฟดำผสม น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ดูนี่ค่ะ ก็กินกาแฟรออาหารเช้า น่าจะมาแล้วค่ะ ได้ยินเสียงรถเข็นอยู่ข้างหน้าห้องละ ดูทีวี คือที่นอนนี่ อาจจะต้องเปลี่ยนผ้าปูที่นอนเองนะคะ อ่า ได้อาทิตย์หนึ่งได้เจ็ดวัน เดี๋ยวเขาจะมี ผ้า อ่า ผ้าปู ผ้าห่ม ไม่แน่ใจ น่าจะเป็นผ้าห่มด้วย อ่า ทั้งเซตนะคะมาให้ อ่า แล้วเราก็ต้องเปลี่ยนเอง ผ้าเช็ดตัวก็ อ่า ใช้แล้วตากผึ่งแห้งแล้วก็พับเก็บไว้ ใช้ อีก ใช้หนึ่งอาทิตย์อะค่ะ นี่คือห้อง ห้องไม่กว้างนะคะ อ่า ขนาดไม่แน่ใจ อ่า ก็คือเข้ามา ประตูเข้ามา เป็นห้องน้ำ เป็นเตียงนอน แค่นี้ค่ะ ก็ อ่า ไม่มีระเบียง เพราะฉะนั้นก็จะอึดอัดหน่อย หน้าต่างมีแค่นี้ค่ะ เป็นหน้าต่างวงกลม อ่า มีโต๊ะเครื่องแป้งที่ไว้นั่งเขียนหนังสือเขียน อ่า อะไรได้นะคะ ตรงนี้โต๊ะ อ่า ตู้เย็น ทีวีมีขนมตุนนิดหน่อย เดี๋ยวจะออกไปดูข้าวกันนะคะ ว่า ข้าวน่าจะมาแล้ว อาหารเช้า นี่ค่ะ อ่า เขาก็จะมีโต๊ะอยู่หน้าห้องแบบนี้นะคะ ก็จะวางไว้ให้แค่ที่หน้าห้อง เมื่อเช้าจะเป็นผลไม้ด้วย จะ มีทางเข้ามา โอเค เดี๋ยวไปกินอาหารเช้ากัน วันนี้เป็น เอ่อ นะคะ ลืมปิดประตู ห้องน้ำ ซักผ้าก็ตากในห้องน้ำนะคะ อันนี้เป็นข้าว ผัด เอ่อ ผัดพริกแกงหรือเปล่าคะ ผัดพริกแกงไก่ น่าจะใช่นะคะ กับผลไม้มี อ่า ฝรั่งกับแคนตาลูป โอเคค่ะ อ่า อันนี้เป็น วันที่สองนะคะ Day ทู ของการกักตัว เพราะจะเริ่มนับวันที่ อ่า ยี่สิบเก้า เมื่อวานวันนี้ สามสิบ โอเคค่ะ ขออนุญาต อ่า ทานอาหารเช้าก่อนนะคะ ในระหว่างที่นั่งกินกาแฟนะคะ ก็เดี๋ยวจะวัดอุณหภูมิของร่างกาย เขาจะมี ประหลอดวัดอุณหภูมิไว้ให้นะคะ ส่วน การตรวจโควิด นะคะ จะมีวันที่ห้า และวันที่สิบเอ็ดนะคะ อันนี้คือเขาเขาจะมีตาราง อาจจะมีรายการตารางทุกอย่างให้เลยนะคะ อันนี้จะมีบอกไว้เรียบร้อยเลย เรียนผู้เข้าพักทุกท่านที่เดินทางมาจากอังกฤษเที่ยวบิน ที จี เก้าหนึ่งเจ็ด ถึงไทยวันที่ ยี่สิบแปด เนี่ยนะคะ คือเขาก็จะเริ่ม วันที่ ยี่สิบแปด นี่ยังไม่เป็น Day วัน ก็เริ่ม Day วัน ยี่สิบเก้า วันที่ออกกลับบ้านได้ก็คือวันที่ สิบสาม ตุลานะคะ อสอบถามไปแล้วเขาบอกว่าเวลาประมาณ สิบโมง สิบโมงครึ่งตอนเช้านะคะ นี่ นี่นะคะ อพอวัดไข้เสร็จก็จะต้องแจ้งเข้าไปใน แอปพลิเคชันที่เอาไว้ติดตาม คนที่มาจากต่างประเทศนะคะ ที่กักกันตัว เดี๋ยวเดี๋ยวขอวัดอุณหภูมิก่อนนะคะ เพราะว่ารอบเช้าจะต้องอส่งไม่เกิน เก้าโมงเช้า แล้วก็รอบเย็นไม่เกิน ห้าโมงเย็น เราได้ผลแล้วนะคะ สามสิบห้าจุดสาม องศาเซลเซียส มันต่ำไปไหม ปกติ ร่างกาย อุณหภูมิร่างกายของคนเราจะต้องประมาณ สามสิบหก สามสิบเจ็ด หรือเปล่า แต่ทุกวันที่ที่เช็คได้ก็จะประมาณนี้นะคะ สามสิบห้า สามสิบหก เมื่อวานนี้ก็ สามสิบหกจุดหนึ่ง ค่ะ เดี๋ยวต้องรายงานผลไปในแอปพลิเคชัน อ่า นี่เป็นอาหารกลางวันของ Day ทู นะคะ ดูสิเป็นอะไรเอ่ย นี่เป็น ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะคะ มีเครื่องปรุงมาให้ด้วย พริกน้ำปลาพริกป่นน้ำตาล โอเค จะรอทานพร้อมเจคอบ เพราะว่า ก่อนที่เจคอบจะไปโรงเรียน อ่า เจคอบจะ กินอาหารเช้าตอนแปดโมง ค่ะ เดี๋ยวของสำหรับกลางวันจะรอทานตอน อ่า บ่ายสองโมง เพราะว่าจะได้เป็นเวลาเดียวกับที่อังกฤษตอนแปดโมงเช้า เจคอบกินอาหารเช้าก็จะโทรมาหาคุณแม่ ก็จะได้ทานพร้อมกัน เมื่อวานก็พร้อมกันนะคะ น้องกินเบรคฟาสต์ก่อนไปโรงเรียน คุณแม่กินกลางวันตอนบ่ายสองพอดี งั้นเดี๋ยวเป็นนอนรอ อีกสักแป๊บ อ่า แม่จะมีปัญหา หนึ่งจะมีปัญหา เรียกคุณแม่เฉยเลย คิดว่าตัวเองพูดอยู่กับกลุ่มผู้ปกครอง เอ่อ หนึ่งจะมีปัญหานอนไม่หลับ คือเมื่อคืนนี้เข้านอนตอนเที่ยงคืนครึ่ง แล้วก็มาตื่นตอนตีสามครึ่ง แล้วก็ไม่นอนอีกเลย อันนี้เพิ่งจะมาหลับงีบไปเมื่อสักครู่นี้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงได้ไหมประมาณนั้นนะคะ แต่จะนอนอีกแป๊บหนึ่งจนถึงบ่ายสองเราค่อยกิน น่าจะเย็นแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปกินพร้อมเจคอบ ถังขยะ ทุกวันนะคะ จะต้องรวมใส่ถุง ออกมาวางไว้ข้างนอก ทุกบ่ายสาม อ่า ตอนบ่ายสามนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่มาเดินเก็บ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ แต่ละห้องหน้าห้องจะมี ขยะ เจ้าหน้าที่จะมาเดินเก็บวันละรอบ เพิ่งทาน ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ไปพร้อมเจคอบ เจคอบ ไปโรงเรียนละ ลูกจะกินอาหารเช้าตอน บ่ายสอง เออ ไม่ใช่ ตอนแปดโมงเช้า เป็นเวลาเดียวกับที่ไทยบ่ายสอง ก็เลยนัดลูกกินอาหารพร้อมกัน ลูกกินอาหารเช้า แต่เรากินอาหารกลางวัน นี่คืออาหารเย็นสำหรับ Day two Day two นะคะของวันนี้ หน้าตาคล้ายๆกับอาหารเช้าเมื่อเช้าเลย เมื่อเช้าเป็นผัดพริกเผาหมู ตอนกลางวันเป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ มื้อเย็นเป็น ผัดพริกแกงหมู ตอนนี้รู้สึก จะเริ่มเบื่อข้าวแล้วนะคะ เพราะว่า รู้สึกกับข้าวมันคล้ายๆกัน อาจจะไม่ทานอาจจะทาน มาม่าครับวันนี้ แต่เสียดายข้าวค่ะ จะเก็บไว้ก่อน โอเค วันนี้เจ้าหน้าที่เขาให้บัตร ที่เอาไว้สำหรับติดเสื้อหน้าอก ติดเสื้อนะคะ เวลาลงไป ตรวจโควิด ไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้หรือเปล่า เพราะเพราะในตารางบอกว่าเป็นวันที่ห้าของการมาพัก ยังไงรอฟังค่ะ แจ้ง ในไลน์กลุ่มอีกครั้ง โอเค